เพชรเหรอเพชรเหรอ เพชรเหรอเพชรเหรอ
กูอยากเป็น
เกียร์เหรอเกียร์เหรอ นิกเราขอ ว่าคนเพิ่งเข้ามาแน่เลยวะ
ไม่ใช่คุณล่าหน่อย
เฮ้ย5M นิก 5M
ฮะเข้ามา เอ็มไปก่อน นี่มันเกิดกูแล้ว สวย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 
นิกหนีก่อนนิก
ว้าว
ยังไม่ตาย เปิดเผากูว่าเปิดเผาได้ดี อยู่ไหนวะ หัวน้องสวน ไอ้ตี reset ดีเอาไม่ reset อะไรวะ ไม่กูจะตายโอ้กูโดนนี่ เอ้ากูตาย โอ้ คอมโบกูไม่โหดแล้วกูจะตายแล้วโอ้กูตาย
กราฟิก
เดี๋ยวเรื่องตาย
อยากใช้คนอื่นใช้คนนี้เหลือโอ้โหเลือกเป็นมารีอีกแล้ว เรื่องง่ายๆเอาเข้ามาอีกตัว
แตกหนึ่ง โอเคตาย เราจะต่อเขาแบบไม่เปิดโอเคเปิดอีกรอบ
โอ้ยใจเย็นดิอุ้ย ไม่งั้นจะหักเข้าบ้านเหรอ กลับมาลูกทอง
นี่ ใกล้ตายหนึ่งใกล้ตายใกล้ตาย กูจะได้คิว อย่ามีคนมาล้านกู แตกหนึ่งสวยพี่สวย อยู่โหดจัดนิก โอ้นิก แตกหนึ่ง ตายไม่ตายเหรอไม่ตายตายไป เปิดเผาแม่งนี้เผา
โอ้โห
ทำไม เฮ้ยเซิร์ฟนี้ เฮ้ยเซิร์ฟแหลกจังอะ
เข้ามาตายเลย
มันไม่ แตกหนึ่งแตก แค่อาชีพอยู่
โดน ใครที่ใช้ลูกโป่งอ่ะ
แหลกเลยเฮียแหลก
ที่ผ่านตัวได้ ออกด้วย
อย่ามาลานกู ไอตัวใกล้ตายอยู่ไหนวะ เอ้า จะตาย เออตาย สกิลซีมัน โอ้ปิงจัดเลยปิงจัดเลยปิง โอ้เผากูเขาว้ามันก็สวยดีอ้าวไอ้ที่กูต้องกลับไป ไอ้สัสมันอยู่ที่แคบพี่อะ แย่มันแจวชัดจึกวะ
ที่เรา
อยู่ไหนวะเออโอเคเผาหมดแล้วอ้าว น้องว้าไปไหน ว้ามาตรงนี้ว้ามาตรงนี้อีกแล้วชอบว้ามาจังเลยอ่ะ จะตายจะตาย แตกเอ้า3-3กูจะไปสู้เสียเวลาสู้กับมันทำดีอะไรวะ กูว้ามากูโดนว้ามาตรงลาวา มีคนอยู่ตรงนี้เสร็จกู มาเปิดคนในนี้ มาเปิดคนนะครับ ใครไม่รู้เนี่ยใครไม่รู้โอ้ my god เวลขอ อยู่เกาะลาวาแม่งทำไมคนเดินมาฆ่ากูได้น้อง ไปแล้วไอ้เหี้ย แม่งมีแต่คนไร้สาระไอ้เหี้ย ไอ้ไหนไอ้นี่แล้วไอ้สไตล์ใช่ไหม
ตาย
ไอ้สไตล์
สายโว้ย
เอามาแล้วนิกมาแล้ว อ้าวปิดร่างทำไมน้อง
นี่
ไอ้นี่เวลน้อยครับเวลนี่อันนี้เวลน้อยจำไว้ ถ้าเรือกูจำได้ว่ากู3 ต่อ 3มันไปละเอาโอ้ยลุมกูอยู่ได้นะ
โอ้ตาย เราจะหัวเรือไม่ตาย
เปิดเผาสนุกสนุกเลย แตก ครบแล้วไอ้ตัวที่กูฆ่ามันไปอ่ะ
ที่ต้องเก็บข้าว
อยู่ไหนวะ ภาวะวับเป็นเหี้ยอะไรกับลาวา เป็นเหี้ยอะไรกับลาวา เป็นเหี้ยอะไรกับลาวาเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรกับลาวา
ไม่โยไม่โย เกลไม่เกลแบบเป็นแนวจริงเลยเลย
มันมีคนสู้กันดีอีกแล้วนิกมันมีคนสู้กันดี
แต่ไอแกนเรา17เอ็มเลยนะเฮ้ย
กลัว กลัวจังเลยกลัวจังเลยอย่างเงี้ย
ไม่เจอได้นะ ไอ้นี่แกไอ้นี่แกไหนเอาอะไรเองอะ
หลายรอบละมึง ค่ายจีจีก่อนจีจีจีไม่ค่ายไอ้นั่น3 ต่อ 3กูแล้ว แตกโอเคอันนี้2 ต่อ 3
หาหมดแล้วหาก็หัว
ขยันขยันไปจังเลยขยันไปโอ้วับตามเพื่อนไปแล้ว
ระวัง
รอแม่ รอแม่งเลย
หาโทษแล้วหาโทษ เราสู้เต็มที่โอ้โหสึนามิ อ้าว
เอานิกนิกนิกกูแดกเลยนิก กูจะตายกูจะตาย
เรื่อง
โอ้เลือดเหลือ800เฮีย
หนีก่อน
โดนโดนโดน
โอ้น่าจะกี่คิวแล้วช็อต
ไม่รู้ไม่รู้ เอ้ากูตาย แต่ไม่เสียค่าหัวดี เอา
กูเหลือแค่
ไหนน้อง แตกใส่3/3ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยมึงอ่ะ เหมือนกูจำได้ว่ามึง3/3กู แตกโอเค3/3มีโปรป่ะ
กูไม่ได้ต่อ ได้ มีทำนี้อะไรก็ ไอ้โอ้ เอา
ตีผลแก๊สอยู่
อ๋อคือเองไม่ต้องการความดำแต่เองต้องการในผลแก๊ส
โดนกูล่า โดนกู
อย่าเพิ่งตีเลย
เอาอะไรอ่ะทำไมเลือดมันรีวะอ๋อเวลขึ้นอ๋อเวลขึ้นทำไมเลือดมันรีวะเดี๋ยว งงทำไมเลือดคือทำไมเลือดรี โอเคตาย มันอะ มันมีคนเปิด เผากูแล้วกูจะกลัวเหรอ เผากูแล้ว สวย แตกสองเอ้ นี่เปิดมานะ ไม่